มึงเป็นอะไรเออมึงเป็นงูอะไร มึงเป็นบิดากูเหรอมาสั่งกูเนี่ยเออ เออ
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
มึงมึงมึงเป็นไรมึงมึงเป็นไรไอ้เสียมึงจะเอาเก๋าเหรอ
เออ
ฮะเก๋าเหรอ
ไม่เอาพี่ยังไม่เอา
เก๋าแล้ว บีบแต่ทำอะไรบีบแต่ทำรวยอะไร
ผมขอโทษพี่
เออ เออเป็นไร
ผมขอโทษ
มึงเป็นงูอะไร
ผมขอโทษครับพี่
ฮะ มึงมึงจะเอาปลาเก๋าเหรอฮะมึงมึงเอาเก๋าไหมมึงจะเอาเก๋าไหมหืมไอ้สลัด
ผมขอโทษครับผมผมผมไหว้แล้วครับ
มึงมึงเก๋าเหรอฮะเออมึงจะเอาไหมเก๋าอ่ะ
ผมผมไหว้ขอโทษนะครับพี่
เอาไหมกูมีเยอะน่ะหลังรถน่ะเอาไหมเอากี่โลฮะ เอาไหม
ครับครับผมขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
หืมเป็นใครเป็นใครมาสั่งกูเนี่ยฮะมึงเป็นประธานบริษัทกูไง เออมึงจะเอาไหม
เออเออผมขอโทษครับพี่ผมผมไหว้แล้วนะครับ
แหม หืมเอาไหม หืมเก๋าไหมอ่ะฮะเก๋าเหรอ บีบแต่ทำไมมึงไม่เอาบีบแต่ทำไม
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
เสียเวลากู ฮะ เอาไหมจะเอาไหมเก๋าอ่ะอยู่หลังรถจะเอาไหมเออ กูไม่พอใจอ่ะ
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
สลัด เออ จะเอาสักแผลไหมหืมเอาไหมล่ะเอาสักแผลไหม
ผมไหว้ขอโทษพี่ครับผมขอโทษพี่นะ
หืม เป็นไรเป็นไรรวยไรเหยียบแต่ทำไม ฮะแต่บีบทำไม หืม
ผมทำให้พี่โมโหผมก็ขอโทษพี่ด้วยนะครับ
หืม ไอ้เรีย ไอ้ประหลัดไอ้สลัด อืมอยู่ไหนดีกว่าบอกมามึงอยู่ไหนหืม มึงอย่าเก๋าให้มากนะมึงนะบีบแต่ให้กูหยุด
ผมขอโทษพี่ ผมขอโทษ
แล้วไม่เอาเก๋าเนี่ย หืมโมโหนะเนี่ยเสียเวลากูไหมเนี่ยหืม จะเอาไหมจะเอาสักแผลไหม
ไม่เอาครับพี่ไม่ไม่กินปลาเก๋าครับ
หรือจะเอาสักโลไหม ห้าโลหกโลก็ได้นะเดี๋ยวกูลดให้
ไม่ชอบปลาเก๋าด้วยครับ เออเออขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เอาไหม